สถานการณ์ปัญหาที่ ห้า สถาบันกวดวิชาทานตะวัน เป็นสถาบันที่เปิดรับนักเรียนที่เรียนเสริมความรู้ในรายวิชาพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีความต้องการเว็บไซต์สนับสนุนการให้ความรู้รูปแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่แปลกใหม่ ไม่ซ้ำกับสถาบันทั่วไป มีความน่าสนใจ ดึงดูดให้ผู้คนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้จำนวนมาก ผู้บริหารสถาบันกวดวิชา ได้ประชุมครูผู้สอน และได้มอบหมายให้นักศึกษาฝึกสอน จัดทำเว็บไซต์ดังกล่าว โดยจะเปิดให้ใช้เว็บไซต์ใหม่ของสถาบันในเทอมหน้า ซึ่งจีน่าเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ได้รับมอบหมายให้ออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์การศึกษา และอยากมีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ทางการศึกษา เมื่อจีน่าได้ออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์เสร็จ และได้อัปโหลดขึ้น ยู อาร์ แอล เปิดให้ผู้สนใจได้เข้าเรียนรู้ในเว็บไซต์ ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งเดือน มีผู้เข้ามาเรียนรู้เพียง ห้า คน ซึ่งน้อยมาก ทำให้ผู้บริหารได้นัดประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงาน ว่าเป็นเพราะสาเหตุดังนี้ เนื่องจากผู้จัดทำไม่ชำนาญเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ภาพรวมของเว็บไซต์เป็นเพียงข้อความเป็นส่วนใหญ่ เนื้อหามุ่งเน้นที่การประชาสัมพันธ์สถาบันกวดวิชา มีเนื้อหาสาระน้อย ทำให้ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเว็บไซต์ ไม่มีปุ่ม Navigation Menu ที่ชัดเจน ทำให้ไม่น่าสนใจ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์การศึกษา ท่านจะมีแนวทางในการช่วยเหลือจีน่าอย่างไร